สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เช้าวันที่ 5 กันยายน 2565 ครับ ผมนครตะลอนทัวร์นะครับ ตอนนี้กำลังแล่นอยู่ถนนหมายเลข 2046 นะครับ จากอำเภอกุฉินารายณ์ไปอำเภอโพนทองนะครับ ผมมาถึงสี่แยกไฟแดงตรงนี้สิเป็นตัดกับถนนสี่เลนนะครับ ที่มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ไปมุกดาหารนะครับ เรียกว่าถนนทางหลวงหมายเลข 12 สายใหม่นะครับเด้อ ถนนเส้นนี้นะครับ เป็นไฟแดง ถ้าเลี้ยวขวาก็สิไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็สิไปจังหวัดมุกดาหารนะครับ ถ้าตรงไปก็สิไปอำเภอโพนทอง ไปจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ทางหลังผมก็สิเป็นอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ จากอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ มาฮอดสี่แยกไฟแดงนี่ก็ประมาณ 6 กิโลนะครับเด้อ เอาสี่แยกไฟแดงถนนสี่เลนนะครับ ออกจากจังหวัดกุฉินารายณ์มานะครับ เพื่อสิเข้าสี่เลนเข้าจังหวัดกาฬสินธุ์หรือไปมุกดาหารก็ประมาณสัก 6 กิโลครับ มาถึงสี่แยกไฟแดงตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าสี่เลนนี่วิ่งสะดวกแล้วครับ เดี๋ยวนี้วิ่งสะดวกสบายเลยนะครับ สิไปจังหวัดมุกดาหาร ไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ถือว่าแล่นสบายครับ สี่เลนนะครับ นะครับ เป็นถนนสี่เลนที่ตัดใหม่เพิ่งเสร็จเมื่อปี 2564 ครับ จากจังหวัดกาฬสินธุ์ไปจังหวัดมุกดาหารนะครับ หรือเรียกว่าทางหลวงหมายเลข 12 สายใหม่นะครับเด้อ เอาไฟเขียวพอดีครับ ก็ออกไฟเขียวไป ผมจะไปตามถนน 2046 ครับ ไปทางอำเภอโพนทองนะครับเด้อ นี่กำลังนะครับ มื้อนี้ฝนตกครับ เอาเคยรีวิวถนนหมอกลงถนน หมอกลงถนน มื้อนี้สิรีวิวฝนลงถนนนะครับเด้อ มื้อนี้ <laughs> ถือว่าตกแฮงอยู่นะครับ ผมสิเดินทางไปไสนะครับ เดี๋ยวพี่น้องติดตามเบิ่งนะครับ เอาถือว่าฝนตกแฮงแหละครับ อาจจะเป็นพายุก็ได้ เป็นมื้อแรกนะครับ ของที่ฝนตกหลังจากบ่ตกมาหลายมื้อนะครับ เอาก็ถือว่าตกแฮงอยู่ครับ ถนนทางหลวงแผ่นดินสาย 2046 นี่นะครับ จะเริ่มจากโพ้นนะครับเด้อ อำเภอเสลภูมินะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาอำเภอโพนทอง แล้วก็มาอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ มาสิ้นสุดอยู่อำเภอกุฉินารายณ์นะครับ นะครับ ประมาณสัก 50 กว่ากิโล 60 กิโลเลยครับ ถนนเส้นนี้นะครับ เรียกว่าถนนทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข 2046 นะครับ เอาพาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ สองข้างทางฝนตกนะครับเด้อ เอาพี่น้องอาจจะเห็นเม็ดฝนนะครับ ผมสิบ่ปัดน้ำฝนดูนะครับ ย่านพี่น้องลายตานะครับ นี่ครับ เอานี่ ตอนนี้ถึงบ้านโสมสะอาดนะครับ ตำบลโสมสะอาด อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเด้อ นะครับ เข้ามาที่แรกก็สิพบนะครับ คือเป็นโรงน้ำตาลนะครับ เรียกว่าโรงน้ำตาลมิตรผลนะครับ สาขากาฬสินธุ์นะครับ ที่ตั้งอยู่อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ทางไปอำเภอโพนทองนี่แหละ นี่ครับ โรงน้ำตาลมิตรผลเด้อนะครับ เข้าไปเป็นโรงงานที่ใหญ่นะครับเฮ็ดน้ำตาลส่งประเทศนอกพุ้นละ โรงงานน้ำตาลมิตรผลนะครับ ในประเทศไทยก็มีหลายสาขานะครับเด้อ เอา อยู่นี่ก็เป็นอีกสาขาหนึ่งครับ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อำเภอกุฉินารายณ์นะครับ หน้าโรงงานเพิ่นก็เฮ็ดถนนสี่เลนแหละครับ ขยายออกนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ของรถอ้อยนะครับ ที่วิ่งเข้าออกนะครับ ก็ถือว่ามาสร้างงานให้ท้องถิ่นนะครับ มาสร้างงานสร้างความเจริญให้ท้องถิ่นนะครับ คนในท้องถิ่นก็มีงานทำนะครับ มีงานทำหลายครับ ที่ทำงานในโรงงานน้ำตาลมิตรผลหรือโรงงานอ้อยนะ เรียกสั้นๆว่าโรงงานอ้อยนะครับ เอาปลูกอ้อยกันหลายครับ สร้างอาชีพให้เกษตรกรหลายครับ ปลูกอ้อยหลาย แต่ก่อนก็ปลูกข้าวนะครับ ราคาบ่ดีก็หันมาปลูกอ้อยนะครับ ได้รายได้ดีนะครับ ปีละหลายแสนบาท เอาเกษตรกร อันนี้คือบ้านโสมสะอาดนะครับ ที่ผมอยู่นี่ บ้านโสมสะอาด ตำบลโสมสะอาด อำเภอกุฉินารายณ์นะครับ ห่างจากอำเภอกุฉินารายณ์บ่ไกลครับนะ ห่างประมาณจัก 6-7 กิโลนี่แหละครับ ประมาณนี้เด้อ เอาถือว่าเป็นบ้านใหญ่เลยครับ เป็นตำบลเด้อ นี่เป็นวัดครับ วัดบ้านโสมสะอาดนะครับ บ้านที่เข้าไปในนะครับ อันนี้เป็นเพียงอยู่เลาะๆนอกถนนเด้อ เป็นสายนำถนน แต่ว่าบ้านเพิ่นอีหลีอยู่ทางในนะครับ เอาสิเป็นบ้านใหญ่เติบอยู่ครับ บ้านโสมสะอาดนะครับ เพราะว่าเป็นตำบลนะครับ เอามีโรงงานน้ำตาลมาตั้งอยู่นี่ก็สร้างความเจริญหลายแล้วครับ เอาเศรษฐกิจหลาย เพราะว่าสิเป็นร้านอาหารนะครับ การปลูกอ้อยนะครับ นี่เป็นโรงเรียนนะครับเด้อ ยังเปิดอยู่ มื้อนี้วันจันทร์ครับ เปิดนี่ โรงเรียนโสมสะอาด พิทยาสรรค์บ่ครับ โรงเรียนสมสะอาดพิทยาสรรค์นะครับ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะครับ บาดนี้นะครับ มาถึงนี่แล้วนะครับ ผมสิบ่ไปถนน 2046 นะครับ ผมสิไปทางลัดนะครับเด้อ ไปทางลัด อ้าว เข้าไปนี่ละ ผมสิไปอำเภอเมยวดีครับนี่นะ อำเภอเมยวดีนะครับ เข้าไปนี่แหละครับนี่นะครับ เอาเป็นเส้นทางลัดนะครับเด้อ ที่พาพี่น้องไปเส้นทางลัดไปอำเภอเมยวดีครับ นี่ครับ ไปอำเภอเมยวดีนะครับ เข้ามาบ้านสมสะอาดซะก่อนนะครับ ทางหลวงชนบทหมายเลข 1146 นะครับ เอาเข้ามานี่เป็นทางหลวงชนบทหมายเลข 1146 ครับ เอาเป็นทางหลวง รพช เดิมนะครับเด้อ 1146 นะครับ นี่เป็นบ้านสมสะอาดแล้วครับ เป็นตำบลนะครับเด้อ ถือว่าใหญ่ เอาบ้านช่อง บ้านช่องห้องหอ ถนนลาดยาง เอาถือว่าเจริญแล้วครับ เอาพี่น้องไปอยู่ไกลเด้อครับเด้อ เอาผมถ่ายเบิ่งครับ บ้านสมสะอาดนะครับ ตำบลสมสะอาด อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ท่ามกลางสายฝนนะครับ นี่ครับ ผมสิเลี้ยวไปตามถนน 1146 นะครับ เป็นทางหลวงชนบท ทางหลวง รพช เก่านะครับ เอา นี่แหละครับ ลัดเลาะเด้อ ผมสิลัดไปอำเภอเมยวดีนะครับ อันนี้เป็นเส้นทางลัดนะครับ ไปได้หลายทางนี่ ไปออกบ้านนาไข่ก็ได้ครับ บ้านนาไข่ใส่สี่เลนก็ได้นะครับ ออกมาเส้นนี้นะครับ ถือว่าเศรษฐกิจดีเด้อนะครับ เพิ่นสิปลูกกล้วยปลูกหยังนำสองข้างทางนี่ โอ้ หลายครับ ยามกล้วยออกเพิ่นก็สิเห็นกล้วยวางขายอยู่นำเส้นทางหลายครับ เส้นทางนี้นะครับ นี่ครับ เป็นต้นกล้วย อินทผลัม อ้อย มันหลายครับ เศรษฐกิจดีครับ แถวนี้ นี่ครับ เป็นถนนทางหลวงชนบทนะครับเด้อ ที่ผมแล่นอยู่นี่นะครับ 1146 ครับ หมายเลข นี่ครับ ป่าอ้อยทั้งหมด เพราะอยู่ใกล้โรงงานนะครับ ด้านขวามือก็สิเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลโสมสะอาดนะครับ นี่นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลโสมสะอาดนะครับ ยังบ่ได้เป็นเทศบาลนะครับ ยังเป็น อบต. อยู่ ยังเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลอยู่ครับ นะครับ ออกมาก็จะเห็นป่าอ้อยนะครับ ป่าอ้อย สวนยาง สวนมันแหละครับ นี่สวนยางแหละใหญ่อื้อคืออยู่นะครับ บ่แม่นภาคใต้เด้อครับนี่เด้อ ภาคอีสานครับ ปลูกยางได้แล้วล่ะเดี๋ยวนี้นะครับ เอา อันนี้คือเส้นทางลัดนะครับ จะไปอำเภอเมยวดีนะครับ จากบ้านโสมสะอาด ตำบลโสมสะอาด อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ โอ้ฝนก็ลงแห้งแล้วล่ะครับ เอามื้อนี้รีวิวท่ามกลางสายฝนนะครับเด้อ นะครับเคยรีวิวถนนให้พี่น้องเบิ่งท่ามกลางสายหมอกมาแล้ว มื้อนี้รีวิวท่ามกลางสายฝนนะครับ นี่ครับเป็นถนนทางหลวงชนบทนะครับเด้อ นี่ครับป่ากล้วยหลายหลายครับแถวนี้ นะครับบ้านสวมสะอาดบ้านหนองบัวทองครับ เอาบ้านที่ไปเจอก้อนนี่จะเป็นบ้านหนองบัวทองนะครับเด้อ บ้านหนองบัวทอง เอาโค้งแน่จังหน่อยครับถนนทางหลวงชนบท นะครับ ต้องระวังครับเพราะว่าโค้งหลาย เป็นถนนเก่าครับถนนลคชถนนทางหินแดง นะครับเดี๋ยวนี้ก็ลาดยางแล้วครับเป็นทางหลวงชนบท โอ้อันนี้ก็เป็นสวนเกษตรนะครับปลูกโอ้หลายแนวนะครับเนี่ยเด้อ เรื่องอินทผลัมเรื่อง โอ้หลายครับนี่ นี่ครับอินทผลัม เป็นสวนเกษตรบักม่วง บักมั่นบักมั่นก็มี <laughs> บักมั่นก็มีบักม่วงบักมั่นนะครับเว่าคว้างกันไปซื้อได้กันเด้อ บักมั่นนี่บ่มี บักม่วงบักมั่น นี่ครับโค้งโค้งโค้งนะครับ อันนี้ ขาสิเข้าบ้านหนองบัวทองแล้วนะเอาพี่น้องก็ขี่รถขี่ล่ามอเตอร์ไซค์ฝนตกก็ระวังนะครับ ซาหน่อยก็บ่เป็นหยัง เอาขี่เบิงชนบทเด้อยามฝนตกนะครับให้พี่น้องเนี่ยเบิงเอาแปลกๆครับแปลกๆเอาเดี๋ยวเบิงดีปกติแล้วอะเบิงบ่ปกติคือหมอกลงในท้ายให้พี่น้องเบิงแล้ว <laughs> ถนนที่ปกคลุมด้วยหมอกนะครับ มื้อนี้ก็เอาถนนที่ปกคลุมด้วยฝนนะครับเด้อฝนตกมื้อนี้ครับ นี่ครับฝนตกฝนลงเลย นี่ครับถึงแล้วเด้อครับบ้านหนองบัวทองนะครับ อันนี้บ้านใหญ่พอสมควรครับหนองบัวทองชื่อม่วนครับ หนองบัวทอง นะครับ เพิ่นมีบัวหลวง นะครับบัวหลวงบัวเผื่อนบัวผัน แต่ว่านี่คือ บัวทองนะครับ เอาบานี้สิเป็นถนน ทางหลวงชนบท 4066 นะครับเด้อบานี้ เอาถนนเส้นนี้เป็น 4066 ทางหลวงชนบทครับ ทางหลวงชนบท 4066 หมายเลขครับ ถนนก็สิมี หมายเลขกำกับโอ้รถโรงเรียนครับยังไปส่งโรงเรียนนะครับฝนตกนี่ เอาเป็นกิจวัตรประจำวันนักเรียนก็ต้องไปโรงเรียนนะครับ อันนี้วัดนะครับวัดบ้านหนองบัวทอง นะครับ วัดบ้านหนองบัวทองครับนี่ครับเป็นวัดบ้านหนองบัวทองเด้อเอาท่ามกลางสายฝนเป็นทางลัดเด้อพี่น้องครับนี่4066นี่ครับ เป็นทางลัดจากอำเภอกุฉินารายณ์ไปเมยวดีนะครับ อำเภอเมยวดีนี่เป็นของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อ้าวสามล้อสามล้อนะครับอ้าวก็ต้องค่อยๆไปนะครับเพิ่นไปขายของบ่ครับนี่ ขายของหอยตกต้นตรงตกเต้นเต็มรถอยู่ครับ รถพุ่มพวงนะครับสามล้อพุ่มพวงนะครับขายอาหารเอา สู้กันไปครับชีวิตเกิดมาแล้วต้องสู้ ไม่ว่ากันนะครับสนับสนุนกันไป อันนี้เป็นสะพานข้ามลำห้วยจุมจังนะครับนี่ สะพานข้ามลำห้วยจุมจังนี่ครับมีป้ายอยู่ ลำห้วยจุมจัง ขามมากเลยเป็นป่าอ้อยแล้วครับบานนี่ โอ้ไก่เลยครับมาเส้นนี้นะครับที่เขาเขตเมยวดีเลยครับที่เขาเขตบ้านหนองโน่แล้วครับ บ้านหนองโน่เมยวดีบ่ไก่ครับลัดมานี่ละ เอาแต่พี่น้องที่ไปเมยวดีไปยังโหจากเส้นทางนี่บ่ไก่ครับไปใกล้ครับบ่กี่กิโลครับ เอามีรถสวนอยู่ครับ4066นะครับ4066คือสิจบมองนี่ละนะครับ อ้าวนี่ เป็นสี่แยกนะครับ สี่แยก อ้าวถ้าเลี้ยวซ้ายก็ที่เป็น4046หมายเลขครับ เอา เลี้ยวซ้ายไปกุฉินารายณ์นะครับ ไปได้หลายทางครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปโพนทองนะครับ ออกไปถนน2046ไปโพนทองนะครับแต่ตรงไปนี่คือ ไปเมยวดีนะครับเด้อนี่เขาบ้านหนองโน่นะครับอำเภอเมยวดีเป็นถนนอันนี้ เป็นถนน ของกรมโยธานะครับเด้อนี่ นะครับผมก็ลืมซื้อเสียกรมโยธาธิการนะครับนี่ นะครับกรมโยธาธิการ จังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละครับ ถนนก็ มีรับผิดชอบนะครับแต่ละหน่วยงานนะครับ ในจังหวัดก็สิมีโยธานะครับกรมโยธาธิการนี่ก็มีถนนเพิ่นรับผิดชอบคือกันนะครับกรมโยธาธิการนะครับ แล้วก็สิมี ทางหลวงชนบทนะครับ หรือรพช.เก่านะครับ ทางหลวงชนบท แล้วก็สิมีทางหลวงแผ่นดินนะครับ ที่รับผิดชอบถนนสายหลักๆเส้นใหญ่ๆนะครับ ระหว่างอำเภอระหว่างจังหวัดนะครับ ก็สิเป็นกรมทางหลวงนะครับ รับผิดชอบ ถ้าที่เป็นถนนอยู่ในจังหวัดนะครับ ถนนภายในจังหวัดก็สิเป็นรพช.นะครับ เร่งรัดพัฒนาชนบทเก่า ปัจจุบันนี้เพิ่นก็เปลี่ยนเป็นกรมทางหลวงชนบทนะครับเด้อ นะครับ แล้วก็สิมีอีกที่รับผิดชอบอีกคือหน่วยงานหนึ่งกรมโยธาธิการนะครับ เพิ่นก็สิมีถนนรับผิดชอบคือกันนะครับ เป็นถนนในจังหวัดครับ นะครับ อันนี้นะครับ สิไปอำเภอเมยวดีครับ ที่ข้ามมาแล้วล่ะเมื่อกี้นี่ครับ นะครับ ผมยังเป็นเขตอำเภอกุฉินารายณ์อยู่นะครับเด้อ ถนนเส้นนี้นะ เป็นเขตอำเภอกุฉินารายณ์อยู่ครับนี่นะครับ มันสิเป็นลำห้วยที่กั้นระหว่างอำเภอกุฉินารายณ์นะครับกับอำเภอเมยวดีนะครับ เรียกว่าลำห้วยแดงนะครับ ลำห้วยแดงนี่ครับ อยู่ต้นหน้านี่ครับ นะครับ นะครับ ฝนตกข้าวเขียวงามเลย <laughs> เอาพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ เอาธรรมชาติ เบิ่งเม็ดฝนไปนำครับ อยู่หน้ารถ เอานี่ค่อยปัดไป โดนๆ ที่ปัดครับ ที่บ่ปัดเร็ว เพราะว่าย้านพี่น้องลายตานะครับเด้อ ปัดนี่ดึดลัดดึดลัดดึดลัดอยู่ลายตานะครับ ก็เลยบ่ปัด ก็เลยโดนๆ ที่ปัดเทื่อนึงนะครับ อันนี้สิเป็นเขตรอยต่อระหว่างอำเภอกุฉินารายณ์กับอำเภอเมยวดีนะครับเด้อ เอาลำห้วยนี่เรียกว่าลำห้วยแดงนะครับ เป็นลำห้วยแดง เป็นลำน้ำเล็กๆนะครับ นี่ครับ นี่แหละ เป็นเขตแล้วครับ เป็นเขตรอยต่อแล้วครับ นี่เป็นสะพานลำห้วยแดงนะครับ กั้นระหว่างจังหวัดร้อยเอ็ดกับกาฬสินธุ์นะครับ นี่บาดนี้นี่เข้าเขตร้อยเอ็ดเด้ครับ บาดนี้ข้ามสะพานนี่มาเนี่ย ข้ามลำห้วยแดงมานี่นะครับ สิเป็นเขตร้อยเอ็ดนะครับ เป็นเขตอำเภอเมยวดีนะครับ อำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่ บ้านแรกที่เข้าคือบ้านหนองโนนะครับ บ้านหนองโน ตำบลชมสะอาดนะครับ อำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นชอช้างนะครับ ชมสะอาดนะครับ บ่แม่นโสมสะอาดเด้ ที่ผมอยู่บัวขาวนั่นคือตำบลโสมสะอาดนะครับ ตัวสอเสือ แต่ว่าข้ามมาทางร้อยเอ็ดนะครับ สิเป็นตำบลชมสะอาดนะครับ ชม ชอช้างครับ อันนี้เข้าเขตอำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเด้อ นี่ครับ ที่เข้าบ้านหนองโนนะครับ เจอแรกๆ สิเป็นวัดป่าแหละครับ นี่วัดป่าของบ้านหนองโนนะครับ อยู่ซ้ายมือผมนี่เป็นป่าหลายๆ นี่ครับ แต่วัดป่านะครับ บ้านหนองโนนะครับ ตำบลชมสะอาด อำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ถึงแล้วครับ เป็นบ้านใหญ่เติบด้วยครับ บ้านหนองโนนี่ครับ ก็ถือว่าใหญ่เด้อ ผมเลาะเบิ่งนี่ครับ นี่ครับ ถนนในบ้านนะครับ นี่เด้อ ถนนคอนกรีตในบ้านนะครับ บ้านหนองโนนะครับ ท่ามกลางสายฝน รีวิวถนนสายฝนตกให้พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้ รีวิวหมอกลงถนนก็รีวิวแล้ว มื้อนี้รีวิวฝนลงถนนครับ ฝนตกแต่เช้าเลยนะครับ เช้าวันที่ 5 กันยายน 2565 ครับ บาดนี้จากนี้มานะครับ สิไปจดถนน 2418 นี่ครับ บาดนี้ ถนน 2418 นี่ที่จากอำเภอโพนทองไปอำเภอหนองพอกครับ นี่นะครับ เจอแล้วนี่ครับ เอาเข้าถนนนะครับ ถนนทางหลวงแผ่นดินเลยครับ บาดนี้ ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2418 นะครับ นี่ครับ 2418 นะครับ มาจากอำเภอโพนทองนะครับ มาบ้านหนองโน ไปบ้านชมสะอาด แล้วก็ไปอำเภอเมยวดี ก็โค้งไปอำเภอหนองพอกนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ก็สิ้นสุดนะครับ สิ้นสุดที่อำเภอหนองพอกนะครับ หรือเริ่มจากอำเภอหนองพอก ก็มาสิ้นสุดที่อำเภอโพนทองนะครับ เอา นี่เป็นวัด อันนี้เป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านหนองโนนะครับ นี่นะ โรงเรียนบ้านหนองโน อำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เอา นี่เป็นถนน 2418 นะครับ บ้านนี้เป็นถนนทางหลวงครับ เดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ สิยาวเกินไปนะครับเด้อ เอา พี่น้องเบิ่งแล้วจังไหนก็อย่าลืมนะครับเด้อ ขอกำลังใจนะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้นำเลยนะครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องทุกๆ ท่านครับ สวัสดีครับ